สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะได้มาทำกิจกรรมนะคะเกี่ยวกับการแก้ปัญหาในสถานการณ์ที่อยู่ในชีวิตรอบตัวของเรานะคะหรือสถานการณ์ที่ครูกำหนดให้นะคะซึ่งวันนี้คุณครูก็จะมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการสร้างโรงเรือนสำหรับเลี้ยงไก่ไข่มาให้พวกเราดูและอยากให้พวกเราได้ดูและก็คิดตามไปด้วยว่าในวิดีโอนั้นแต่ละโรงเรือนที่เขาสร้างขึ้นน่ะเขามีอะไรที่แตกต่างกันและมีอะไรที่เหมือนกันบ้างในแต่ละโรงเรือนที่เขาสร้างขึ้นนะคะนักเรียนพร้อมที่จะดูคลิปวิดีโอกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องสอนอีสานค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพัดได้รวบรวมเกี่ยวกับไอเดียการสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่แบบปล่อย มาฝากเพื่อนๆทางบ้านนะคะ ให้ได้รับชมกันค่ะสำหรับเป็นไอเดียแล้วก็เป็นแบบตัวอย่างนะคะสำหรับผู้ที่อยากจะเลี้ยงไก่ไข่นะคะ และยังไม่รู้ว่าจะสร้างแบบไหนดีนะคะ วันนี้พัดได้รวบรวมมาฝากนะคะ มีแบบอะไรบ้างมาชมกันเลยค่ะ
จากที่พวกเราดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่เมื่อกี้นี้นะคะเราได้คิดตามกันไหมคะว่ามีสิ่งไหนที่เราเห็นว่ามันต่างกันและสิ่งไหนที่เหมือนกันเรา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 เห็นหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
ตอนนี้คุณครูก็อยากให้พวกเราได้ นำความคิดของกลุ่มพวกเราที่เราได้ดูจากคลิปวิดีโอเมื่อกี้นี้เขียนลงในใบกิจกรรมที่หนึ่งค่ะว่าในที่ในคลิปวิดีโอที่เราดูนั้นมีอะไรบ้างในโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ที่มันเหมือนกันและมีอะไรบ้างที่ในโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ต่างกันนะคะให้เราทำกิจกรรมสามนาทีค่ะ จากที่พวกเราได้เขียนคำตอบลงในใบกิจกรรมที่หนึ่งแล้วใช่ไหมคะเกี่ยวกับการที่เราสังเกต ภาพจากคลิปวิดีโอใช่ไหมคะว่าในโรงเรียนเลี้ยงไก่ไข่แต่ละรูปแบบมีอะไรที่เหมือนกันและต่างกันอลองบอกครูซิว่ามีอะไรที่เหมือนกันบ้างคะกลุ่มนี้ค่ะ
หนึ่งที่ใส่อาหารสำหรับไก่ไข่ค่ะ
สอง ผนังของโรงเรือนมีช่องสำหรับระบายอากาศค่ะ
และกลุ่มนี้ลองบอกสิคะว่ามีอะไรบ้างที่โรงเรียนเลี้ยงไก่ไข่มันมีความแตกต่างกันบ้างคะ
รูปทรงของหลังคาค่ะ
หนึ่ง สอง ขนาดของโรงเรือนค่ะ
ตอนนี้นะคะนักเรียนทุกคนก็สามารถที่จะสรุปสิ่งที่เราสังเกตได้จากการดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการออกแบบสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่กันแล้วนะคะและและพวกเราได้สรุปได้ถูกต้องค่ะแต่โรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่นอกจากที่จะมีรูปแบบตามที่เราเห็นในคลิปวิดีโอแล้วยังมีรูปแบบอื่นๆมากมายหลากหลายชนิดมากกว่านี้นะคะหลากหลายรูปแบบมากกว่านี้แต่ อ่าไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนๆก็จะมีปัจจัยที่สำคัญก็คือหนึ่งงบประมาณนะคะสองจำนวนของไก่ไก่ไข่ที่เราจะเลี้ยงและก็สามนะคะลักษณะของพื้นที่ที่เราจะใช้เลี้ยงไก่ไข่ว่ามีพื้นที่เป็นแบบไหนเราต้องสร้างให้เหมาะสมและที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องสร้างให้มีความคุ้มค่าและเหมาะสมในการเลี้ยงไก่ไข่ให้มากที่สุดนั่นเองค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็จะให้พวกเราทำกิจกรรมเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ให้กับโรงเรียนของเรานะคะโดยคุณครูมีสถานการณ์ปัญหาให้พวกเราอ่าดังนี้นะคะสถานการณ์ของโรงเรียนของเรานะคะก็คือโรงเรียนของเราเนี่ยมีโครงการที่จะเลี้ยงไก่ไข่เพื่ออะไรเพื่อทำเอาเอาไข่ที่ได้ไปทำอาหารเสริมจากอาหารกลางวันของเราใช่ไหมคะแล้วก็เพื่อให้นักเรียนได้รับประทานอาหารที่ทำจากไข่เป็นการเสริมโปรตีนให้กับนักเรียนด้วยนะคะและในการเลี้ยงไก่ไข่เนี่ยที่โรงเรียนจำเป็นต้องสร้างโรงเรือนสำหรับเลี้ยงไก่ไข่ซึ่งไม่ไม่อยากให้ไก่ออกมาเดินเพ่นพ่านหรือว่ารบกวนการเรียนของเราใช่ไหมคะก็จำเป็นต้องมีโรงเรือนนะคะแล้วก็เพื่อให้ไก่ไข่นั้นมีที่สำหรับบังแดดบังฝนนะคะแล้วก็ป้องกันสุนัขและสัตว์ที่จะมาทำร้ายไก่ไข่ของเราและเพื่อให้สามารถเก็บไข่ไก่ได้สะดวกด้วยนะคะแต่เรามีปัญหาอยู่ว่า โรงเรียนของเราเนี่ยมีงบประมาณน้อยนะคะหรือมีงบประมาณที่จำกัดไม่สามารถที่จะสร้างโรงเรียนที่แบบได้มาตรฐานแบบใหญ่ๆหรือว่าแบบแบบราคาแพงๆได้ก็คือเรามีงบน้อยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้โจทย์ของเราก็คือครูอยากให้พวกเราเนี่ยนะคะสมมติว่าตัวเองเป็นวิศวกรน้อยเออแล้วอยากให้พวกเราที่เป็นวิศวกรเนี่ยได้ออกแบบการสร้างโรงเรือนให้ครูหน่อยว่าเราจะสร้างโรงเรือนในรูปแบบไหนนะคะที่จะเหมาะสมที่สุดโดยนี้จากสถานการณ์ปัญหานะคะนักเรียนคิดว่า เราจะต้องมีความรู้อะไรก่อนไหมที่จะเอามาใช้สร้างโรงเรียนเนี่ยเราควรจะมีความรู้หรือไปศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างที่จะเอามาใช้ในการออกแบบสร้างโรงเรียนของเราคะ
การเลือกใช้วัสดุค่ะ
อ่าการเลือกใช้วัสดุ
การออกแบบโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ค่ะ
การออกแบบโรงเรือนเนาะว่าควรจะออกแบบแบบไหนราคาแบบไหนหรือว่าโรงเรียนขนาดเท่าไหร่ใช่ไหมคะมีอะไรอีกคะ
การหาพื้นที่ของโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ค่ะ
การหาพื้นที่ของโรงเรือนเพื่อให้มันเหมาะสมกับจำนวนไก่ ยี่สิบ ตัวของเราใช่ไหมคะอ่าโอเคนะคะนักเรียนก็สามารถนำเสนอ ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่เราต้องไปศึกษาหาข้อมูลนะคะเพราะฉะนั้นลำดับต่อไปคุณครูก็จะให้พวกเราได้ไปรวบรวมข้อมูลหรือไปศึกษาข้อมูลหรือแนวคิดต่างๆที่เราจะนำมาใช้ในการออกแบบสร้างโรงเรียนเลี้ยงไก่ไข่ในโรงเรียนของเรานะคะนี้ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปสร้างไปออกแบบเราก็ต้องมีความรู้มีแนวคิดมีทฤษฎีที่จะเอาไปใช้ในการวิเคราะห์และก็ตัดสินใจในการเลือกสร้างโรงเรียนที่เหมาะสมที่สุดให้กับโรงเรียนของเราถูกไหมคะงั้นครูอยากถามพวกเราก่อนว่าเรารู้หรือไม่ว่าลักษณะของโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ที่ดีมันควรมีลักษณะยังไงคะใครทราบบ้างลองตอบให้ครูฟังหน่อยค่ะใครรู้อ่า
มีความแข็งแรงทนทานและสามารถเลี้ยงไก่ได้หลายปีค่ะ
อ่าโอเคนะคะเลี้ยงไก่ได้หลายปีแสดงว่ามันคุ้มค่าเนาะสร้างขึ้นมาแล้วอ่ะใครต่อคะ
ป้องกันสัตว์มีพิษที่จะมาทำร้ายไก่ค่ะ
เพราะว่าไก่ของเราอยู่ในโรงเรือนเนาะต้องมีการป้องกันเพราะว่าอาจจะมีงูเลื้อยเข้าไปกัดไก่ของเราใช่ไหมคะอ่ะดีมากค่ะใครคะ
รักษาความสะอาดได้ง่ายน้ำไม่ขังค่ะ
อ่าอันนี้คือสำคัญเลยคือต้องมีการทำความสะอาดเพราะฉะนั้นไก่เราก็จะติดเชื้อใช่ไหมคะอ่าทีนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับรูปแบบของโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ในแต่ละรูปแบบว่ามันมีลักษณะยังไงบ้างนะคะโดยคุณครูจะมีใบความรู้นะคะให้นักเรียนได้ศึกษากลุ่มละหนึ่งกลุ่มละหนึ่งใบความรู้นะคะให้เราดูด้วยกันนะคะช่วยกันดูแล้วก็วิเคราะห์ช่วยกันและใน จากนี้คุณครูจะให้พวกเราแต่ละกลุ่มนะคะแต่ละกลุ่มได้ออกมานำเสนอโรงเรือนที่เราได้เลือกไว้นะคะให้เพื่อนฟังว่าเราเลือกโรงเรือนรูปแบบไหนเพราะอะไรเราถึงเลือกพร้อมที่จะนำเสนอหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าถ้าพร้อมแล้วขอเชิญกลุ่มที่หนึ่งเลยค่ะเชิญค่ะ
รูปแบบที่เราเลือกคือ รูปแบบหน้าจั่วสองชั้นกายค่ะ เหตุผลที่เลือกคือ มีพื้นที่ใช้สอยมาก ระบายอากาศร้อนได้ดีทำให้ไก่อยู่สบายไม่เกิดความเครียดค่ะ
อ๋อขอเสียงปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ
โรงเรือนที่เราเลือกเหมาะสมคือ แบบเพิงหมาแหงนกาย เหตุผลที่เลือกคือ มีการระบายอากาศร้อน กันฝนกันแดดได้ดี และมีงบประมาณที่ถูกค่ะ
โอเคขอเสียงปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ จากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปแบบของโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่แต่ละรูปแบบไปแล้วและเราได้วิเคราะห์ข้อดีข้อเสียและก็ตัดสินใจเลือกโรงเรือนที่เหมาะสมของกลุ่มของเรานะคะและได้ออกมานำเสนอให้เพื่อนฟังเรียบร้อยว่าเรามีเหตุผลในการเลือกยังไงซึ่งเราก็ใช้หลักการคณิตศาสตร์ในเรื่องการ ลงความคิดเห็นของแต่ละกลุ่มใช่ไหมคะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูก็คิดว่าพวกเราน่าจะนำความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปออกแบบสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ให้กับโรงเรียนของเราได้อย่างมี คุณภาพและเป็นโรงเรียนที่ดีสำหรับโรงเรียนของเรานะคะอันนี้ก็ขอขอบใจนักเรียนทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็จะเป็นการทำกิจกรรมนะคะ โดยการนำความรู้คณิตศาสตร์นะคะ มาประยุกต์ใช้ในการทำภารกิจของเรา ภารกิจของก็จะให้นักเรียนซ้อมเป็นสถาปนิกน้อย ในการคำนวณออกแบบการสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ของเรานะคะ ซึ่งนักเรียนทราบไหมคะว่าเนื้อหาที่เราจะต้องนำมาใช้ในการคำนวณในวันนี้ เพื่อประกอบการสร้างโรงเรือนมีอะไรบ้าง
หาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า และการหาพื้นที่สามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะ
ซึ่งในการทำกิจกรรมนะคะในวันนี้นะคะ คุณครูก็เป็นการทบทวนความรู้เนาะที่เราเคยเรียนผ่านมาแล้วแหละ ในเรื่องของการหาพื้นที่นะคะ ซึ่งโรงเรือนของเราจะมีลักษณะเป็นพื้นที่ยังไงคะ
พื้นที่สาม
โรงเรือนของเราที่เราจะสร้างเนี่ยมีลักษณะเป็นรูปอะไรคะ
ค่ะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ
อ่ามีลักษณะของเป็นรูปของสี่เหลี่ยมผืนผ้าจำได้ไหมในการคำนวณหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้ามันว่าอย่างไง
กว้างคูณยาวค่ะ
กว้างคูณยาวใช่ไหมอ่ะทีนี้ครูก็จะมีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะคะ เป็นกิจกรรมสำรวจนะคะสำรวจความกว้างความยาวและหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม นักเรียนเห็นใบกิจกรรมในโต๊ะไหมคะ
จริงค่ะ
อ่ะนักเรียนลองทำกิจกรรมอ่ะเชิญเลยค่ะ จากการทำกิจกรรมเมื่อกี้นี้นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าเขาจะมีการแบ่งรูปสี่เหลี่ยมย่อยๆออกเป็นรูปเล็กๆใช่ไหมคะ เป็นรูปอะไรคะ
ค่ะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ
อ่า เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีด้านยาวและด้านกว้างด้านละเท่าไหร่คะ
หนึ่งเซนติเมตรค่ะ
อ่าหนึ่งเซนติเมตร ดังนั้นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเล็กๆหนึ่งรูปจะมีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตรคะ
หนึ่งตารางเซนติเมตรค่ะ
อ่าทีนี้นะคะ คุณครูก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมให้นักเรียนได้ทดลองทำนะคะ นักเรียนเห็นถาดขนมในโต๊ะของนักเรียนไหมคะ อ่ามีถาดขนมแล้วก็มีขนมอยู่หนึ่งกล่อง
เห็นค่ะ
อ่าหยิบมาดูด้วยได้เลยนะคะ อ่า มีขนมอยู่หนึ่งกล่อง มีถาดมาให้หนึ่งถาด ตอนนี้คุณครูอยากทราบว่าถาดขนมที่กำหนดมาให้นี้ จะสามารถนำขนมเปียกปูนหนึ่งกล่องที่คุณครูกำหนดมาให้เนี่ย แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนี่มันจะสามารถบรรจุขนมเปียกปูนที่กำหนดให้ได้กี่ชิ้น อ่า เดี๋ยวจะให้นักเรียนช่วยกันนะคะ คำนวณหาพื้นที่แล้วก็หาว่าเราจะสามารถนำขนมเปียกปูนใส่ในถาดได้กี่ชิ้น ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากการทำกิจกรรมการคำนวณหาพื้นที่เพื่อที่จะนำขนมเปียกปูนมาใส่นักเรียนกลุ่มที่หนึ่งได้กี่ชิ้นคะ
สามสิบห้าชิ้นค่ะ
สามสิบห้าชิ้น
อ่า กลุ่มที่หนึ่งได้สามสิบห้าชิ้น กลุ่มที่สองได้กี่ชิ้นคะ
สามสิบห้าชิ้นค่ะ
อ่าสามสิบห้าชิ้นเหมือนกัน ทีนี้พิสูจน์นะคะ โดยให้เราหยิบขนมเปียกปูนนะคะ ใส่ถาดขนมของเราว่าจะใส่ได้พอดีกับสิ่งที่เราคำนวณมาไหม อ่ะ ลองหยิบใส่เลยค่ะ ค่ะ จากการทำกิจกรรมขนมเปียกปูนเมื่อกี้นี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าอันดับแรกของการนำขนมเปียกปูนเข้าไปวางในถาด เราจะต้องมีการอะไรคะ
หาพื้นที่ของถาดค่ะ
ใช่ค่ะ ต้องมีการคำนวณหาพื้นที่ของถาดว่ามันมีพื้นที่เท่าไหร่ และก็ต้องมาดูขนาดของ
ขนมเปียกปูน
ของขนมเปียกปูนของเราว่ามันมีขนาดเท่าไหร่เพื่อที่จะนำขนมเปียกปูนนั้นเข้าไปวางให้มันพอดีกับถาดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะทีนี้ความรู้และก็กิจกรรมที่ทำในวันนี้นะคะนักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการสร้างโรงเรือนของเราได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ยังไง
สามารถนำไปคำนวณหาพื้นที่ฐานของโรงเรือนได้
ได้โดยการนำไปคำนวณหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าซึ่งองค์ประกอบในโรงเรือนของเราที่จะสร้างมันจะเป็นรูปอะไรคะพื้นฐานของมัน
เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ฐานของโรงเรือนของเรานะคะส่วนมากก็จะสร้างเป็นรูปของสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะทีนี้นักเรียนก็สามารถนำความรู้ที่ทำกิจกรรมวันนี้ไปต่อยอดในการสร้างโรงเรือนได้ค่ะ โดยนะคะในโรงเรือนของเรานะคะจะต้องประกอบไปด้วยไก่จำนวนยี่สิบตัวอ่า นะคะรางให้อาหารจำนวนสองราง ที่ให้น้ำไก่จำนวนสองจุด รังสำหรับให้ไก่ไข่จำนวนสิบรังนะคะโดยมีเงื่อนไขเพิ่มเติมว่า ให้ลูกบาศก์หนึ่งลูกแทนไก่หนึ่งตัวแสดงว่าถ้าคุณครูให้นักเรียน สร้างไก่จะต้องใช้ลูกบาศก์กี่ตัวคะ
สิบสองตัวเอ้ยยี่สิบตัวค่ะ
ไก่ ไก่จะต้องสร้างกี่ตัวนะ
ยี่สิบ
อ่ายี่สิบตัวเพราะว่าคุณครูจะกำหนดให้ลูกบาศก์หนึ่งลูกแทนไก่หนึ่งตัวทีนี้ให้ลูกบาศก์ห้าลูกแทนอาหาร รางอาหารไก่หนึ่งรางให้ลูกบาศก์หนึ่งลูกแทนรังสำหรับให้ไก่ไข่หนึ่งรังให้ลูกบาศก์สองลูกแทนที่ให้น้ำหนึ่งจุดนะคะอ่ะโดยหมายเหตุนักเรียนดูหมายเหตุนะคะลูกบาศก์หนึ่งลูกจะมีขนาดสามคูณสามคูณสามลูกบาศก์เซนติเมตรอันนี้คือเงื่อนไขนะคะอ่ะทีนี้มาดู โดยให้นักเรียนนะคะออกแบบโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่โดยคำนวณหาพื้นที่นะคะคำนวณหาพื้นที่ของโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่และงบประมาณที่ใช้ในการสร้างโรงเรือนโดยอุปกรณ์สำหรับใช้ในการสร้างโรงเรือนนะคะก็จะมีหลอดดูดซึ่งหลอดดูดก็จะมีให้หลายขนาดนะคะอันนี้เป็นสื่อ STEM School Kit นะคะอ่าทีนี้มาดูหลอดดูดขนาดแรกอ่ามาดูนะคะหลอดดูดตัวแรกสีฟ้ามีขนาดเท่าไหร่คะ
ยี่สิบสี่เซนติเมตร
อ่ายี่สิบสี่เซนติเมตรนะคะคุณครูกำหนดราคาให้ชิ้นละกี่บาท
ห้าบาท
อ่าชิ้นละห้าบาทต่อไปนะคะอ่าเป็นหลอดดูดสีเขียวมีขนาดกี่เซนติเมตรคะ
ยี่สิบห้าเซนติเมตร
มีขนาด ยี่สิบจุดห้า เซนติเมตรกำหนดให้ชิ้นละกี่บาท
สี่บาท
อ่าต่อไปสีชมพู ชิ้นละกี่บาทคะ
สามบาท
อ่าชิ้นละสามบาทสีส้ม
ชิ้นละสองบาท
อ่าแล้วก็สีเหลืองนะคะชิ้นละ
หนึ่งบาท
ชิ้นละหนึ่งบาทราคานะคะจะกำหนดให้มันถูกมันแพงตามขนาดของหลอดดูดนั่นเองนะคะทีนี้ก็จะมีตัวเชื่อมนะคะตัวเชื่อมหรือว่าเรียกว่าจอยนะคะใช้สำหรับเชื่อมหลอดดูดเข้าด้วยกันนะคะตามที่เราออกแบบอันนี้กำหนดให้ชิ้นละเท่าไหร่
สองบาท
แต่ละชิ้นกำหนดให้ชิ้นละกี่บาทคะ
สองบาท
อ่าแต่ละชิ้นกำหนดให้ชิ้นละสองบาทนั่นเองนะคะอ่าและอันสุดท้ายยางเชื่อมอันนี้ราคาแพงหน่อย ชิ้นละกี่บาทคะ
ห้าบาทค่ะ
อ่าโดยกำหนดให้ชิ้นละห้าบาทคุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะออกแบบโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่โดยใช้สื่อ STEM School Kit ตัวนี้นะคะอ่ะทีนี้มีเงื่อนไขเพิ่มเติมที่ว่าอ่ากติกาคือนักเรียนจะต้องอะไรคะสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ให้รองรับเงื่อนไขที่กำหนดให้ใช่ไหมคะโดยบรรจุไก่กี่ตัว
ยี่สิบตัว
สิบตัว
อ่าตามเงื่อนไขที่กำหนดให้ทุกอย่างนะคะทีนี้ถ้าหากว่าโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ที่เราสร้างขึ้นมานี้สามารถรับรองหรือว่ารองรับ
ค่ะ
เงื่อนไขที่กำหนดให้จะได้กี่คะแนนคะ
สิบคะแนน
คะแนน
สิบคะแนนและอีกอย่างหนึ่งก็คือครูบอกว่าอะไรคะต้องให้ประหยัดและคุ้มค่าแสดงว่างบประมาณที่สร้างถ้ากลุ่มไหนที่สร้างโรงเรือนแล้วใช้งบประมาณได้น้อยสุดก็จะมีโบนัสแถมให้อีกกี่คะแนน
สิบคะแนน
อ่ามีอีกสิบคะแนนอ่ะต่อต่อไปนะคะครูก็จะให้นักเรียนออกแบบนะคะในใบกิจกรรมก่อนนะคะออกแบบแล้วก็คำนวณหาว่าเราจะใช้งบประมาณกี่บาทในการสร้างโรงเรือนค่ะอ่ะลงมือเลยค่ะแต่ละกลุ่มเชิญเลย
อ่ะตอนนี้นะคะก็มาถึงช่วงที่เราจะได้มาเลือกวัสดุอุปกรณ์เพื่อที่จะนำไปใช้ในการสร้างโรงเรือนที่เราได้ออกแบบไว้ในกิจกรรมที่ผ่านๆมานะคะะซึ่งวันนี้คุณครูก็นำสื่อ STEM School Kit นะคะะมาให้นักเรียนได้เป็นอุปกรณ์ที่จะให้นักเรียนเอาไปใช้ในการสร้างและออกแบบโรงเรือนนะคะในวันนี้ซึ่งตอนนี้ทุกคนได้ออกแบบไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะและได้คำนวณไว้เรียบร้อยแล้วว่าเราจะใช้อุปกรณ์และ
ค่ะ
อุปกรณ์ต่างๆหรือวัสดุต่างๆเนี่ยจำนวนเท่าไหร่คำนวณไว้เรียบร้อยแล้วต่อต่อไปก็จะให้แต่ละกลุ่มออกมาหยิบนะคะอุปกรณ์ตามที่เราได้คำนวณไว้นะคะเชิญออกมาหยิบได้เลยค่ะ อ่าต่อไปนะคะอ่าตอนนี้เราก็ได้สร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ ของเราตามรูปแบบที่เราได้ออกแบบไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะอ่าทีนี้เราก็จะมาทำการทดสอบว่าอ่าโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ที่เราออกแบบสร้างขึ้นนั้น สามารถทำงานได้ตามเงื่อนไขไหมหรือสามารถบรรจุสิ่งต่างๆที่ต้องอยู่ภายในโรงเรือนของเราได้ครบไหมนะคะโดยมาทบทวนโจทย์โจทย์ตั้งแต่เริ่มต้นที่เราเริ่ม เรียนมาเกี่ยวกับการสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ก่อนนิดนึงเนาะว่าภายในโรงเรียนของเราจะต้องมีมีอะไรบ้างคะ มีไก่จำนวนกี่ตัว
ไก่ ยี่สิบตัว
ตัวแล้วก็มีรางให้อาหารกี่ราง
สองราง
มีจุดให้น้ำกี่จุด
สองจุด
และมีรังให้ไก่ไข่กี่กี่รังคะ
สิบรัง
รังนะแต่แล้วทีนี้คุณครูก็จะให้ ลูกบาศก์สีขาวๆนี้นะคะซึ่งลูกบาศก์นี้มีขนาดสามคูณสามคูณสามลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะทุกลูกนะคะจะมีขนาดเท่ากันหมดเลยและมีข้อกำหนดว่าลูกบาศก์หนึ่งลูกจะแทนไก่หนึ่งตัวนะคะแล้วก็ลูกบาศก์ห้าลูกจะแทนรางอาหารไก่หนึ่งรางนะคะแล้วก็ ลูกบาศก์สองลูกจะแทนจุดให้น้ำไก่หนึ่งจุด และลูกบาศก์หนึ่งลูกจะแทนรังสำหรับ ไก่ไข่หนึ่งรังนะคะเพราะฉะนั้นเราให้เราเลือกให้เรามาออกมาหยิบนะคะแล้วนำไปวางตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดนะคะเราพร้อมหรือยังคะ เราคิดว่าโรงเรียนของเราจะสามารถบรรจุสิ่งต่างๆได้ตามเงื่อนไขไหมคะ ได้ได้เนาะอ่าถ้าถ้าอยากรู้แล้วก็เชิญแต่ละกลุ่มออกมาหยิบลูกบาศก์เพื่อนำไปทดสอบโรงเรือนของเราค่ะเชิญค่ะ นี้นะคะก็ให้พวกเรานะคะได้หยิบลูกบาศก์วางลงใน โรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ของเราตามที่เราได้ออกแบบกันไว้ตั้งแต่กิจกรรมก่อนๆได้เลยค่ะเชิญค่ะ นี้นะคะเราก็ได้นำลูกบาศก์ซึ่งเป็นตัวแทนของสิ่งที่จะต้องอยู่ภายในโรงเรือนของเรา นะคะเข้าไปวางในโรงเรือนเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าแต่ละกลุ่มสามารถวางสิ่งของหรือวางวางสิ่งต่างๆที่เราต้องการให้อยู่ในโรงเรือนได้ตามเงื่อนไขหรือเปล่านะคะ อ่าจะเห็นว่ากลุ่มไหนได้รับโบนัสคะ
กลุ่มที่สอง
กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองนั่นเองอ่ะปรบมือให้กลุ่มที่สองด้วยค่ะ นะคะกลุ่มที่สองจะได้โบนัสไปอีกสิบคะแนนนั่นเองนะคะเมื่อรวมคะแนนกลุ่มที่หนึ่งก็จะได้สิบคะแนนส่วนกลุ่มที่สองได้ ยี่สิบคะแนนนะคะแสดงว่าวันนี้กลุ่มที่สองนะคะอาจจะ มีการออกแบบและก็วางแผนได้ดีกว่ากลุ่มที่หนึ่งเล็กน้อยแต่แต่ว่าทั้งสองกลุ่มก็สามารถที่จะออกแบบโรงเรือนได้ ที่มีประสิทธิภาพสามารถทำงานได้ตามเงื่อนไขเพราะฉะนั้นทั้งสองกลุ่มก็เก่งทั้งคู่นะคะแต่ออกแบบแล้ว ยังไม่หมดเท่านี้เราต้องสามารถนำเสนอได้ด้วยว่าโรงเรือนที่เราออกแบบนี้ เรามีการออกแบบยังไงและเราจะต้องปรับปรุงแก้ไข ส่วนที่มันบกพร่องของโรงเรือนของเรายังไงบ้างครูก็จะให้นักเรียนออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนให้เพื่อนฟังเนาะอ่ะโอเคนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพัฒน์เสนเพ็งจากกลุ่มที่หนึ่งค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม วันนี้จะมานำเสนอกิจกรรมสเต็มเรื่องการสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่พันไข่ค่ะ นี่คือโรงเรือนของพวกเรานะคะ สามารถเลี้ยงไก่ไข่ได้ตามกำหนด แต่เราพบปัญหาว่าเราสาเราใช้อุปกรณ์เยอะเกินไปและงบประมาณที่มากเกินไปค่ะ วิธีแก้ปัญหาคือลดขนาดโรงเรือนของเราลงค่ะ เพื่อลด ค่าใช้จ่ายในการสร้างโรงเรือนขอบคุณค่ะ
เราได้ออกแบบโครงสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่พันไข่ของเรานะคะ พบว่าประสบผลสำเร็จค่ะ เนื่องจากเราได้ทำตามเงื่อนไขได้ครบทุกข้อ แถมยังใช้งบประมาณไม่สูงด้วยค่ะ แถมยังมีพื้นที่ใช้สอยแบบเหลือเยอะด้วยค่ะ แต่ปัญหาของเราก็คือ เรามีกำแพงที่สูงไม่พอค่ะ กลัวสัตว์จะเข้ามาทำร้ายไก่ของเรา เราจึงจะนำไปปรับปรุงแก้ไขให้มีกำแพงสูงเพียงพอค่ะ เพื่อป้องกันสัตว์เข้ามาทำร้ายไก่ของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทั้งสองกลุ่มก็นำเสนอได้ดีมากและมีวิธีการแก้ไขของของแต่ละกลุ่มได้อย่างเหมาะสมปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ นะคะซึ่งวันนี้เราก็ได้เอาความรู้วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และก็เทคโนโลยีเข้ามาบูรณาการเพื่อที่จะมาออกแบบและสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ของเราให้สามารถทำงานได้ตามภารกิจและตามสถานการณ์ที่โจทย์กำหนดให้ได้ใช่ไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเอาความรู้พวกนี้ไปประยุกต์ใช้ได้ใน อนาคตต่อไปและสามารถที่จะนำความรู้ที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ ไปใช้ประยุกต์และนำไปใช้แก้ปัญหาให้กับชุมชนของเราได้ต่อไปค่ะ เราก็ได้ออกแบบสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ ไปแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งแต่ละกลุ่มก็สามารถทำโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ได้สมบูรณ์แบบและก็ทำงานได้ตามเงื่อนไขครบถ้วนนะคะไปแล้ว แต่วันนี้คุณครูมีสื่อสมาร์ทฟาร์มนะคะ และก็ gadget kit นะคะเป็น micro:bit นะคะ ให้พวกเรานำสื่อพวกนี้ไปออกแบบและสร้างเป็นโรงเรือนไก่ไข่ แต่ทำให้เป็นโรงเรือนไก่ไข่อัจฉริยะขึ้นมานะคะ ซึ่งวันนี้ ก็จะให้เวลาทั้งสองกลุ่มนะคะหนึ่งชั่วโมงในการที่นำสื่อสมาร์ทฟาร์มนะคะ แล้วก็สื่อ micro:bit นะคะไป สร้างเป็นโรงเรือน และก็เขียนโค้ดเพื่อสั่งงานให้โรงเรือนของเราเป็นโรงเรือนไก่ไข่อัจฉริยะให้ได้ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อ่าพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วค่ะเชิญแต่ละกลุ่มออกมาหยิบอุปกรณ์กันเลยค่ะเชิญค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
อันนี้เราติดตั้งเสร็จแล้วใช่ไหม อันนี้เป็นประตูทางเข้าของโรงเรือนไก่ของเราใช่ไหม ถ้ามีคนหรือขโมยหรือสัตว์ที่เป็นอันตรายเข้ามาใกล้ มันก็จะดังใช่ไหม เพราะถ้าไม่มีคนเข้ามาใกล้มันก็จะเงียบ แต่ถ้าสมมติว่ามีขโมยเข้ามาเหมือนกับว่าจะมาแบบขโมยไก่หรือขโมยไข่ของเราก็จะดังใช่ไหมแสดงว่าเราตั้งโปรแกรมถูก
ขอลองทดสอบอีกรอบนึงนะ
โรงเรือนเลี้ยงไก่ของเราสำเร็จแล้ว เย้
เครื่องเปิดปิดไฟอัตโนมัติของเราเสร็จแล้วนะคะ มาทดลองกันเลย แล้วก็รอไฟเปิดนิดนึง ตอนนี้ที่ไฟมันเปิดเพราะว่าค่าความเข้มของแสงมีค่าน้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เปรียบเสมือนตอนกลางคืนทำให้ไฟเปิด แต่ถ้าเราใช้ไฟส่อง ค่าความเข้มของแสงก็จะมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เปรียบเสมือนตอนกลางวันทำให้ไฟปิด แสดงว่าเครื่องเปิดปิดไฟอัตโนมัติของเราสำเร็จแล้วค่ะ เย้
นะคะทั้งสองกลุ่มก็ได้ออกแบบโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่อัจฉริยะได้สำเร็จแล้วใช่ไหมคะอ่ามาดูทีละฝั่งทีละกลุ่มเนาะอ่ากลุ่มนี้ออกแบบโรงเรือนให้อัจฉริยะยังไงคะ
ค่ะ ตรวจจับเสียงค่ะ ตรวจจับคนที่เข้ามาใกล้แล้วมันจะร้องออกมาค่ะ
อ๋ออ่าทดสอบให้ดูหน่อยค่ะ ยังไงคะ อ๋อมีเสียงแสดงว่ามีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาใกล้ๆประตูจะเข้าไปในโรงเรือนเลี้ยงไก่ของเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อก็จะมีเสียงแจ้งเตือนถูกไหมคะอ๋อเราก็จะเรียกวิ่งมาใช่ไหมคะมาดูว่าเป็นขโมยหรือเปล่าใช่ไหมโอเค
ค่ะ ใช่
อ่ะเก่งมากค่ะกลุ่มต่อไปกลุ่มนี้โรงเรียนของเราอัจฉริยะยังไงลูก
ติดตั้งเครื่องเปิดปิดไฟอัตโนมัติค่ะ
อ๋อทำเปิดปิดอัตโนเปิดปิดไฟอัตโนมัติให้กับโรงเรียนเลี้ยงไก่ไข่ของเราใช่ไหมคะอ่าทดสอบให้ดูหน่อยค่ะ
ตอนทดสอบทดสอบ
ไฟเปิดแล้วแสดงว่าตอนนี้กลางคืนหรือกลางวัน
กลางคืน
กลางคืนเนาะแต่ถ้าเป็นกลางวันล่ะคะมันจะเป็นยังไง
จะเป็นแบบนี้
โอ้ไฟก็จะปิดใช่ไหมคะอ่าลองอีกรอบนึงอันนี้กลางคืนกลางวันโอเคเก่งมากค่ะนะคะอ่าตอนนี้ทั้งสองกลุ่มสามารถออกแบบโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ของเราให้เป็นโรงเรือนอัจฉริยะได้แล้วทุกคนเก่งมากปรบมือให้ตัวเองค่ะ
จนยายจนว่า
อ่าทีนี้คุณครูก็นี้คุณครูก็หวังว่าพวกเราจะนำความรู้ที่เราได้รับวันนี้นะคะไปใช้ในการพัฒนาตนเองพัฒนาสังคมและก็สามารถนำความรู้ของเรานี้นะคะไปช่วยแก้ปัญหาให้กับชุมชนและพัฒนาชุมชนของเราให้ดีขึ้นได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคนะคะวันนี้